อารมณ์อกหัก นกแก้วมาคอสามารถตายได้เพราะอกหัก การอกหักและการสูญเสียคนรัก อาจสร้างความเจ็บปวดใจแสนสาหัสให้แก่มนุษย์ นกแก้วมาคอซึ่งมีคู่ครองเดียวตลอดชีวิต ก็มีความรู้สึกอกหักได้อย่างรุนแรงไม่แพ้กัน โดยหากนกตัวใดตัวหนึ่งตายลงกระทันหัน อีกตัวจะไม่สามารถทนรับความสูญเสียได้ และมักมีอาการตรอมใจไม่ยอมกินอาหาร จนร่างกายอ่อนแอลง บางตัวร่างกายอ่อนแอจนไม่มีแรงเกาะที่หน้าผาและร่วงลงสู่ก้นเหวเบื้องล่าง นี่อาจเป็นรูปแบบหนึ่งในการฆ่าตัวตายเพราะความรักของสัตว์ก็เป็นได้ ความรู้สึกที่ 5 ความรู้สึกเห็นอกเห็นใจและการปลอบประโลมกัน